สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับวันนี้จะมารีวิวคอท่อนะครับเป็นงานสั่งตีขึ้นมาใหม่นะครับ เนื้อเหล็กก็ประมาณนี้ครับเป็นเหล็กเกรดสามศูนย์สี่นะครับวันนี้ที่จะมารีวิวก็คือสำหรับพวกที่ว่าใส่รถสี่วาล์วครับเพราะว่าคอท่อมันค่อนข้างจะหายากนะครับค่อนข้างจะหายากตัวนี้เป็นคอท่อสำหรับใส่รถฝาสี่วาล์วครับอ่า อ่าก็คือว่าจะจะแนะนำตัวนี้เลยครับอ่ามันจะมีสองสเปคนะก็คือ เนี่ยครับอ่า สามสิบ สามสิบสองเริ่มต้นที่สามสิบสองแล้วก็ตรงนี้สามสิบห้าแล้วก็ด้านปลายสามสิบแปดพร้อม slip-on นะก็คือไอตัวสวมมาแหละตัวสวมเข้าคอท่อที่เป็นท่อเดิมผ่า เอาใจคนที่ว่าแบบ รักแบบรักท่อผ่าแล้วก็เป็นช่างผ่าเองเป็นเด็กผ่าเองอะไรแบบเนี้ยก็ผมว่าแนะนำนะเพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างจะถูกและเนื้อเหล็กก็ดีคือความหนาตัวคอท่อตรงนี้ หนึ่งจุดสอง นะครับอ่าความหนาคือ หนึ่งจุดสอง มิลแล้วก็ทำไมถึงผมว่าที่จะมารีวิวที่ว่าคือว่าแบบที่มันเหมาะกับฝาสี่วาล์วก็คือว่าฝาสี่วาล์วอ่ะที่เป็นช่อง port ไอเสียเวลาผมคำนวณอ่ะคำนวณช่อง port อ่ะผมจะวัดจากไอเสีย ก็คือปากทางออกไอเสียเนี่ย ปากทางออกไอเสียของฝาสี่วาล์วมันรู้สึกว่ามันยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมิลอ่ะเกือบยี่สิบเก้าอ่ะแล้วก็คอท่อตัวนี้ที่ปากทางออกอ่ะมันเกือบเกือบยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดจุดแปดอ่ะก็คือว่ามันจะมีข้อดีตรงที่ว่า แบบไงมันลื่นนะครับมันลื่นเพราะว่ามันได้ทำการกลึงเนี่ยกลึงแบบ paper แบบนี้ไม่เหมือนกับคอแบบทั่วไปนะครับ อ่า แล้วก็งานงานเชื่อมก็สวยใช้ได้อยู่ครับอันเนี้ยผมสั่งทำถ้าว่าใครอยากใครอยากได้ ก็อยู่ที่ราคา อ่าห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับไม่รวมส่งค่าส่งก็หนึ่งร้อยบาทนะครับอ่า ก็คือมีสองสเปค อ่าที่ผมว่าไปข้างต้นเมื่อกี้นั่นแหละก็คืออ่าถ้าเป็นพวกสี่วาล์วที่เป็นลูกยังไงลูกห้าเจ็ดถึง หกสิบ หกสิบสองอ่ะอ่า ก็คือผมจะแนะนำเป็นตัว ตัวเรียกว่าเบอร์หนึ่งก็แล้วกันก็คือสามห้าเอ้ยสามสองโทษทีครับสามสองแล้วก็ออกสามห้าก็คือมันจะเป็นสองแบบสองท่อนน่ะเนี่ยคือสามสองแล้วก็ออกสามห้าแต่ถ้าเป็น พวกยังไง หกหกชักห้า อ่าก็คือว่าหกสิบสามขึ้นไปจนถึงหกหกชักห้าก็คือใช้เบอร์สองก็คือว่า คอท่อมันจะสามสองแล้วก็สามห้าแล้วก็มาสามแปดตรงนี้อ่าก็คือมีให้เลือกสองสเปคอ่ะคนไหน สนใจก็ติดต่อ Facebook ได้ครับอ่าเป็นเฟซใหม่แคมซิ่งเป็นระบบโอนเงินนะครับไม่มีปลายทางนะครับอ่า แล้วก็ วิธีการทักทักแชทหาผมอ่ะผมแนะนำให้ทักมา Facebook จะดีกว่าแต่ TikTok มันก็มันก็ตอบได้แต่ว่ามันยังไง มันไม่มีเสียงเด้งเข้ามา แล้วติดต่อแบบง่ายๆเลย คนไหนที่เติมเน็ตมาแล้วอ่ะ แล้วบางทีบางคลิปผมก็บอกว่ายังไงให้จิ้มลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ใช่ไหมแล้วไม่มีเน็ต ก็คือเน็ตมันไม่แรงอ่ะมันก็จิ้มจิ้มไม่ได้ครับจิ้มไม่ได้ก็ใช้วิธีการพิมพ์เข้าไปที่หน้า Facebook นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าใหม่แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งแล้วก็ค้นหามันจะเป็นรูปโปรไฟล์เดียวกับ TikTok และมันจะวงเล็บไว้ด้วยว่าสราวุธชูสงฆ์ที่รูปใส่แว่นหล่อๆครับเออ ไอ้ขอไว้ตัวเองนิดนึงนะอ่าแต่งแต่งภาพมาเยอะนะ โอเคครับคนไหนอยากได้แบบคอท่อเจ๋งๆแรงๆก็จัดได้ครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ